เราสองคนในฐานะที่เป็นพิธีกรครับ เราจะขออนุญาตน้อมนำทุกท่านครับเข้าสู่การเปิดงานอย่างเป็น
ไปกับหน่วยงานภาครัฐ เพราะว่าเจ้าบ้านจะเป็นผู้ที่รู้ที่ดีที่สุด ซึ่ง โครงการชุมชนเรียนรู้ภาษา
ทางด้านของศิลปหัตถกรรมต่างๆที่เราเห็นอยู่ในทุกๆกิจกรรม เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญเป็นระบบที่สำคัญ สื่อถึงเรื่องราวของสุโขทัยนะคะนอกจากนั้นแล้วยัง
งานศิลปะหัตถกรรม ให้คงอยู่ให้มีการสืบสานในพื้นที่ชุมชน จังหวัดต่างๆทั่วไปนะครับ ซึ่ง การสืบสานภูมิปัญญาซึ่งเป็นมรดกของชาตินั้นนะณที่แห่งนี้ก็คือท่านคุณครูสุเทพ ก็ได้สืบสานมาจากบรรพชนเก็บเกี่ยวองค์ความรู้ต่างๆมา ซึ่งการที่จะทำให้ ช่างหรือศิลปินพื้นบ้านที่มีทักษะเชิงช่างชั้น
มหาชน ได้พิจารณาเลือกชุมชนการเรียนรู้สุเทพสังคโลกจังหวัดสุโขทัย เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมชุมชนเรียนรู้งานดิฉันขอชื่นชมยินดีที่ได้ให้เกียรติจังหวัดสุโขทัยและขอต้อนรับกับทุกท่านสู่ดินแดนมรดกโลกแห่งนี้ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งการท่องเที่ยวภายใต้โครงการส่งเสริมชุมชนเรียนรู้หัตถกรรมประจำปีงบประมาณ 2567 ณ บัดนี้
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ตลอดจนภาคีเครือข่ายวันนี้เราก็จะได้เห็น
นะครับ หนึ่งสองสาม
งานฝีมือของจริงนะครับนำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
ขออนุญาตยืนด้านข้างให้เห็นครับ
ของที่ระลึกนะครับจากคุณภาวีโพยี่
นะคะทุกท่านเลยค่ะ ช่วงต่อไปนะคะเราจะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนนะคะจะนำทุกท่านเข้าไป
ส่งให้กับโอสถสภาสมัยก่อน ของเก่าทุกอย่างที่ในสุโขทัยเนี่ยจะมาส่งมาให้พ่อเข้า
ดีนะครับ สบายกว่า
ผมขอ